สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอารี Channel ช่องแห่งการแบ่งปันเรื่องเย็บผ้าเนาะวันนี้พี่อารีจะมาพูดถึงแพทเทิร์นแบบมาตรฐานที่พี่น้องมือใหม่ของเราควรจะเรียนรู้และควรจะรู้ไว้นะคะว่ามันมีอะไรกันบ้าง ซึ่งเท่าที่พี่อารีรู้มามันมีอยู่ทั้งหมด 4 แบบนะคะแบบมาตรฐานนะมันมีอยู่ 4 แบบ แต่ถ้าใครคิดรู้ว่ามันมีหลายแบบนะพี่มันมีเยอะกว่านี้สามารถคอมเมนต์มาแบ่งปันกันได้เนาะพี่อารีจะได้เรียนรู้ไปด้วยพี่ๆน้องๆของเราก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยแต่วันนี้เราจะมาพูดถึง4แบบก่อนแล้วกันแบบที่1คือแบบ แพทเทิร์นเสื้อมาตรฐานแบบหลวม นะคะก็คือเราจะนิยมนำไปตัดประเภทเสื้อยืดเสื้อโปโล เสื้อเชิ้ตผู้ชายนะคะเสื้อแจ็คเก็ตที่เป็นเสื้อกันหนาวนะคะก็จะใช้แบบที่1นะคะซึ่ง แบบที่1นี้มันก็จะเหมือนกับ แพทเทิร์น EP ที่1แบบพื้นฐานที่พี่อารีลงไปนะจ๊ะแบบเดียวกันนั่นแหละนะคะมันคือมาตรฐานที่1ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้ ไม่มีจีบตรงไหล่เลยนะคะเป็นทรงตรงทรงปล่อยธรรมดาพวกนี้แหละ นะจ๊ะ อันนี้คือมาตรฐานที่1นะ ผ่านไปต่อมามาตรฐานที่2มาตรฐานที่2ก็ไม่มีเกล็ดไหล่ไม่มีเกล็ดเอว นะคะก็คือจีบไหล่จีบเอวนั่นเองนะคะจะเป็นทรงเข้ารูปแบบที่1แบบปล่อยนะแบบที่2จะเป็นทรงรัดรูปนิยมไป ตัดประเภทเสื้อยืดผ้าที่มันมีความยืดหยุ่นชุดเดรสนะคะ ผ้าใช้กับผ้าที่มันมีความยืดหยุ่นอันนั้นคือแบบที่2นะคะมาตรฐานที่2นะคะซึ่งมันก็จะเป็นคล้ายๆแบบนี้แหละแต่ตัวนี้มันหลวมเนาะพอเราไปทำอีก มาตรฐานที่2มันก็จะตัวเล็กกว่านี้นะคะตัวเล็กกว่านี้ นะคะใส่เวลาไปตัดกับผ้ายืดใส่ออกมามันก็จะรัดรูปนะคะดูเห็นทรวดทรงองค์เอวเนาะดูแบบดูสวยงามนิดนึงนะคะสำหรับใครที่ชอบโชว์หุ่นนิดนึงนะจะเหมาะมากสำหรับ มาตรฐานที่2ต่อมามาตรฐานที่3ก็คือแพทเทิร์นที่มีจีบช่วงเอวนะคะจีบเอวอย่างเดียวอันนั้นก็อาจจะนำไปตัดกับประเภทเสื้อสตรีหรือเอาไปดัดแปลงทำเป็นชุด แฟชั่นที่เป็นชุดสตรีที่ต้องการเข้ารูปช่วงเอวนิดนึงนะคะอันนั้นก็คือจะใช้ในมาตรฐานที่3นะจ๊ะ มันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบนี้นะคะจะมีเอวขอดนิดนึงแล้วก็จะมีจีบช่วงเอว นะคะแต่อันนี้เราไม่ได้ทำจีบเอวนะ มันจะมีจีบเอวเพิ่มขึ้นมา ก็ประเภทที่นะคะชุดที่เราต้องการให้มันมีทรวดทรงองค์เอวนิดนึงนะคะ ต่อมามาตรฐานที่4นะคะมาตรฐานที่4ก็คือมีเกร็ดไหล่ด้วยแล้วก็มีเกร็ดเอวด้วยนะคะ บางครั้งเขาจะผ่าตั้งแต่ไหล่นะคะลงมาผ่านอกแล้วก็มาหาเอวเนาะอันนั้นคือนิยมนำไปตัดเย็บประเภทชุดไทยนะคะชุดไทยหรือชุดพวกราตรีนะคะลองไปสังเกต ชุดไทยชุดอะไรที่เขาจะมีจีบนะคะตั้งแต่ไหล่ลงไปหาเอวนะคะเพื่อที่ต้องการความเป๊ะนะคะแพทเทิร์นที่4นี้จะเป็นแบบไม่ใช่แพทเทิร์นที่4แบบที่4มาตรฐานที่4นี้ก็คือต้องการความเป๊ะต้องการความเข้ารูปต้องการแบบคือสวยอะนะคะคือสวยต้องการออกงานจริงๆจะนิยมใช้แบบที่4นะจ๊ะแต่ว่าของพี่อารีนะคะเราอาจจะยังสอนไม่ถึงระดับนั้นเนาะเราแบบง่ายๆดีกว่านะไม่ต้องปวดหัวเราแบบง่ายๆแค่แบบที่1นะคะแบบที่1ทรงหลวมนะคะแบบที่1แบบที่2เราก็สามารถนำไป ดัดแปลงทำเป็นชุดนะคะชุดแฟชั่นหรือชุดต่างๆก็ได้หลากหลายมากมายแล้วนะคะ ส่วนแบบที่4นั้นมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆเบื้องเขาเรียกว่าอะไรมันมีการสร้างแพทเทิร์นการตัดเย็บเบื้องต้นอันนั้นมันจะเป็นระดับสูงระดับกลางระดับสูงไปแล้วนะคะเราอาจจะนะคะเอาไว้ทีหลังดีกว่าเนาะ <laughs> เอาไว้ทีหลังก่อนดีกว่านะคะเพราะว่าแบบสูงจริงๆพี่อารีก็จะเอาตัวไม่รอดเหมือนกันนะคะพี่อารีก็ชอบแบบ ธรรมดาพื้นฐานธรรมดาแบบ1 2 3ที่สามารถเอาไปดัดแปลงทำเป็นชุดแฟชั่นชุดอะไรก็ได้นะคะก็คืออยู่ในระดับนี้อยู่นะจ๊ะ แต่ว่าเดี๋ยวเพิ่มเติมนิดนึงนะ4แบบไปแล้วนะเดี๋ยวพี่อารีมาเพิ่มเติมนิดนึงก็คือ แพทเทิร์น EP ที่1นะคะ แบบพื้นฐานนะคะพื้นฐานกับมาตรฐานมันก็ใกล้เคียงกันนะคะที่พี่อารีได้ลงไปจะสังเกตได้ว่าเส้นมันน้อยมากพี่อารีจะเน้นเส้นหลักๆก็คือเส้นไหล่อันนี้เพิ่งขีดทีหลังนะจะมีเส้นไหล่เส้นความกว้างของอกแล้วก็เส้นชายแค่นี้เองนะคะที่พี่อารีได้ทำไป แต่เราเป็นมือใหม่เมื่อเราทำแบบนี้ได้แล้วเราควรจะเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะเราควรจะมารู้เพิ่มเติมว่าความเป็นจริงแล้วเสื้อที่พี่อารีทำไปอ่ะมันจะมีเส้นรายละเอียด เพิ่มเติมแบบนี้นะที่เราควรจะเรียนรู้ แต่เพราะว่าเราเป็นมือใหม่ พี่อารีก็เลยแบบไม่อยากให้ปวดหัวเรื่องเส้นนะคะเราก็เลยทำแบบ ง่ายๆแบบนี้ให้พี่น้องเลย แต่ว่าเมื่อเราทำแบบนี้ได้แล้วเราเริ่มเก่งแล้วนะคะพี่น้องเราเริ่มเก่งแล้วเราจะต้องเพิ่มนะเพิ่มสเกลเพิ่มแบบความสามารถนิดนึงนะคะ เราควรจะมาเรียนรู้พวกนี้เพิ่มเติมเส้นพวกนี้เพิ่มเติมแต่ว่าจะเป็นคลิปต่อไปนะคะเดี๋ยว ขออนุญาตเคลียร์งานแล้วพี่อารีจะมาแบ่งปันนะคะแล้วก็จะทำเส้นเยอะๆแบบนี้เราจะได้ รู้เนาะว่าเส้นไหนมันเป็นช่วงไหนช่วงไหนช่วงไหน นะคะเวลาเราไปคุยกับคนอื่นเราจะได้รู้นะจ๊ะ คลิปนี้มาสั้นๆเกี่ยวกับแพทเทิร์นแบบมาตรฐานกันซึ่งมีทั้งหมด4แบบนะคะยังไงก็ให้เลือกใช้และนำไปปรับใช้ตามความเหมาะสมและความต้องการนะคะซึ่งเราไม่จำเป็นต้องมารู้ทุกๆแบบนะ เราเอาแค่ที่เราอยากจะนำไปใช้ดีกว่าอย่างพี่อารี ชอบหรือทำเกี่ยวกับแฟชั่นพี่อารีก็จะทำแค่ แพทเทิร์นที่1ที่2ที่3เอามาประยุกต์ร่วมกันแค่นั้นเองอาจจะยังไม่ถึงที่4นะคะที่4นั้นก็คือแบบทำได้ไหมมันก็ต้องใช้เวลานิดนึงเพราะเราไม่ได้ชำนาญเนาะมันก็ พี่อารีเองก็เหมือนพี่ๆน้องๆแหละค่อยๆฝึกฝนไปเรื่อยๆนะคะวันนี้ก็จบคลิปสั้นๆเพียงแค่นี้กับแพทเทิร์นแบบมาตรฐานนะคะก็ bye bye ทุกคนนะคะเรา จะฝึกพร้อมๆกันนะคะอย่างพี่อารีเองก็ฝึกไปพี่ๆน้องๆก็ฝึกไปนะคะเดี๋ยว ถ้าใครเริ่มเก่งจุดไหนก็สามารถมาแบ่งปันกันได้นะจ๊ะ bye bye ทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเย็บผ้ากับการสร้างแพทเทิร์นกับการทำงานผ้านะคะ bye bye ค่ะสวัสดีค่ะ